ควันหลงการฝึกปฏิบัติการทางอากาศขั้นสูง หรือ Red Flag 2022 ครั้งที่ 3 ของเหล่าอากาศยานเครื่องบินรบของกองทัพสหรัฐ รวมดาวทั้งเครื่องบินรบเจเนอเรชันที่ 5 และเจเนอเรชันที่ 4 จัดฝึกบินทางยุทธวิธีกว่า 20 วัน และการฝึก Red Flag ครั้งล่าสุดนี้ มีการปล่อยสัญญาณเสียงสนทนาเครื่องบินรบ จากพื้นที่ลับ Area 51 เพื่อเพิ่มการฝึกทดสอบขั้นสูงจากภัยคุกคามด้วย ปฏิบัติการฝึกเครื่องบินรบทางยุทธวิธีขั้นสูงของกองทัพอากาศสหรัฐครั้งนี้เป็นอย่างไร วันนี้เรามาติดตามกันครับ ฝูงบิน Navy Blue Angel นำเครื่องบิน F-18 Super Hornet 6 ลำ และเครื่องบิน C-130 J Hercules ซึ่งบินโดยนาวิกโยธิน 1 ลำ มาแสดงโชว์ผาดโผนทางอากาศแบบยุทธวิธี ระหว่างวันที่ 13-14 สิงหาคม 2565 เหนือฐานทัพนาวิกโยธินสหรัฐ บนเกาะฮาวาย เป็นส่วนหนึ่งของการแสดงโชว์ของเหล่านักบินโชว์มืออาชีพ ด้วยเครื่องบินรบแบบ F-18 Super Hornet ผ่านท่วงท่าหลากหลายรูปแบบ ส่วนการฝึกบินทางยุทธวิธีทางอากาศขั้นสูงหรือ Red Flag ครั้งที่ 3 ประจำปี 2565 จัดขึ้นที่สนามทดสอบและฝึกอบรมเนวาดา ฐานทัพอากาศเนลลิส รัฐเนวาดา ระหว่างวันที่ 9 ถึง 29 กรกฎาคม 2565 โดยมีกว่า 20 หน่วยงานเข้าร่วม ขนเครื่องบินรบหลากหลายรุ่นของกองทัพสหรัฐ เข้าร่วมการฝึกกว่า 70 ลำ ชนิดที่มาครบมาเต็มทุกเจเนอเรชัน มีผู้เข้าร่วมการฝึกกว่า 2,300 คน ขณะที่อากาศยานเครื่องบินรบของสหรัฐนำโดย F-35 Lightning II F-22 Raptor F-18 Hornet และ Super Hornet ขณะที่เครื่องบินรบฝ่ายที่ถูกจัดให้เป็นฝ่ายศัตรูคือ F-16 Falcon และเครื่องบินรบ F-15E Strike Eagle นอกจากนี้ยังมีเครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์ B-1B Lancer และเครื่องบินอื่นอีกมากมาย รวมถึงอากาศยานไร้คนขับ MQ-9 Reaper เข้าร่วมการฝึกด้วย เสียงคำรามของอากาศยานรบกองทัพอากาศสหรัฐดังทั่วท้องฟ้าเหนือลาสเวกัสและเนวาดา สำหรับการฝึก Red Flag โดยฝูงบินฝึกรบที่ 414 เป็นเจ้าภาพหลัก แบ่งฝ่ายน้ำเงินและแดง ปฏิบัติการรบทางอากาศด้วยยุทธวิธีขั้นสูงแบบการรบจริง นอกจากนี้การฝึกครั้งนี้ขยายระยะเวลาปฏิบัติการกลางคืนและค้นหาการต่อสู้และการช่วยเหลือที่ได้รับการปรับปรุง นอกเหนือจากการต่อสู้ที่ขยายออกไปอย่างมากทั้งหมดนี้รวมเข้าด้วยกันเพื่อมอบประสบการณ์การฝึกที่สมจริงที่สุดและออกแบบเพื่อเตรียมนักบินให้พร้อมเผชิญกับความท้าทายในมหาสมุทรแปซิฟิกและพื้นที่อื่นๆ ทั้งนี้การจัดฝึกแข่งขันทางยุทธวิธีรบทางอากาศหรือ Red Flag จัดขึ้นปีละ 4-6 ครั้งโดยกองทัพอากาศสหรัฐวัตถุประสงค์เพื่อให้การฝึกต่อสู้ทางอากาศที่เป็นจริง ทั้งสำหรับนักบินกองทัพอากาศกองทัพเรือและกองกำลังนาวิกโยธินของสหรัฐ รวมไปถึงกองกำลังนาโต้และประเทศพันธมิตรอื่นๆ โดยจัดขึ้นครั้งแรกเมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายน 2518 Red Flag ซึ่งมีฝูงบินฝึกรบที่ 414 เป็นหน่วยรับมอบหมายดำเนินการฝึกซ้อม Red Flag ในขณะที่ฝูงบินที่ 64 ซึ่งประจำอยู่ที่นิวลิสใช้เครื่องบิน F-16 เพื่อจำลองเป็น MiG-29 Falcon ซึ่งเครื่องบินเหล่านี้จะถูกทาสีให้เป็นรูปแบบลายพรางต่างๆของผู้ที่เป็นศัตรู ส่วนฝูงบินลุกลานที่ 65 ใช้งานเครื่องบิน F-15 ในรูปแบบลายพรางต่างๆของผู้ต่อสู้ที่อาจเลียนแบบการคุกคามของซู-27 Flanker และซู-35 Flanker ซึ่งปีนี้ฝูงบินฝึกการรบที่ 414 และสำนักงานบริหารการบินแห่งชาติสร้างเครือข่ายทางเดินน่านฟ้าที่เชื่อมระหว่างการทดสอบเนวาดาและสนามฝึกยูทาห์สำหรับใช้งานพิเศษรอบฐานทัพอากาศเอ็ดเวิร์ดในรัฐแคลิฟอร์เนีย ข้อตกลงนี้ทำให้พื้นที่น่านฟ้าทั้งหมดของธงแดงหรือ Red Flag ครั้งที่ 3 ของปี 2565 เพิ่มเป็น 36,000 ตารางไมล์หรือกว่า 93,000 กิโลเมตรซึ่งจะเป็นสำหรับการฝึกด้วยเครื่องบินรบเจเนอเรชันที่ 5 ซึ่งใช้การซ้อมรบในระยะที่ไกลกว่าเครื่องบินรบรุ่นก่อนๆและในการฝึก Red Flag ครั้งที่ 3 ในปี 2565 ดูเหมือนจะมีผู้ที่มีส่วนร่วมที่โดดเด่นเป็นพิเศษมาในรูปแบบของเครื่องบินปฏิบัติการจากศูนย์ทดสอบกลุ่มเล็กที่มีความปลอดภัยขั้นสูง หรือที่รู้จักกันในชื่อของ Area 51 โดยใช้สัญญาณเรียกมิก หลังนักวิจัย Area 51 โพสต์คอลเลกชันการบันทึกเสียงที่เขาสร้างขึ้นจากการพูดคุยทางวิทยุระหว่างผู้เข้าร่วม Red Flag ที่ผิดปกติกับผู้ควบคุมการจราจรทางอากาศในวันที่ 13 กรกฎาคม 2515 รวมถึงการสื่อสารจากนักบินที่ใช้สัญญาณเรียกมิก 5 และมิก 6 ตลอดจนถึงมิก 1 และมิก 2 ระหว่างเที่ยวบินไปและกลับจาก Area 51 ไม่มีข้อบ่งชี้ที่ชัดเจนว่านักบินที่ใช้เรียกขานว่ามิกเหล่านี้กำลังบินอยู่ในเครื่องบินรบรุ่นใด อย่างไรก็ตาม กองทัพอากาศสหรัฐเปิดเผยต่อสาธารณชนแล้วว่า Red Flag 2022 ครั้งที่ 3 นำเสนอกองกำลังรุกราน ซึ่งแตกต่างจากที่เคยใช้ในการฝึกซ้อมรบแบบใดแบบหนึ่งในอดีต ซึ่งฝูงบินที่ 65 เพิ่งเปิดใช้งานเมื่อเร็วๆนี้ พร้อมกับ F-35A Joint Strike Fighter ที่มีการลอบเร้นมุ่งเน้นไปที่การเลียนแบบภัยคุกคามทางอากาศของฝ่ายตรงข้ามใหม่ทั้งหมด รวมถึงหน่วยที่จัดหาศัตรูจำลอง เครื่องบินรบพื้นที่ปฏิบัติการด้านข้อมูล และการป้องกันภัยทางอากาศภาคพื้นดิน ทางนี้ฝูงบินรุกรานที่ 64 ซึ่งบินโดยเครื่องบิน F-16 Viper และนักบินมักใช้สัญญาณเรียกว่ามิก เป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มผู้รุกราน บางครั้งเรียกว่า Aggressor Nation และในเอกสาร War Zone เคยระบุว่า F-16 Viper แบบ 2 ที่นั่ง ถูกใช้เป็นเครื่องบินฝ่ายข้าศึก มีการติดตั้ง Lockheed Martin Legend Pod รุ่นหนึ่งที่ติดตั้งในเซ็นเซอร์อินฟราเรดค้นหาและติดตาม IRST ซึ่งเครื่องบินขับไล่ที่ผลิตโดยรัสเซียหลายลำ รวมถึงรุ่นต่างๆของซู-27 และมิก-29 มีระบบ IRST ในตัว ซึ่งอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของเหตุผลที่ว่าทำไมจึงเลือกใช้สัญญาณที่เรียกว่ามิก โดยพลเอกจาเลต ฮัตชินสัน ผู้บัญชาการกองบินฝึกที่ 414 ระบุว่า ประเทศผู้รุกรานจะถูกปลดปล่อย เมื่อพวกเขาปรับแต่งการจำลองภัยคุกคาม ใช้ภัยคุกคามขั้นสูง และความสามารถในการรบกวน เพิ่มความสามารถในการคุกคาม เพื่อเพิ่มการฝึกในสภาพแวดล้อมที่ไม่อนุญาต ซึ่งน่านฟ้านั้นแตกต่างกันมากด้วย โดยครั้งนี้เพิ่มน่านฟ้าการต่อสู้เกือบ 2 เท่า เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพยุทธวิธีของฝ่ายเครื่องบินรบน้ำเงินและแดง ซึ่งความสามารถในการปล่อยตัวผู้รุกรานจากสนามบินระยะไกล เช่น Area 51 จะช่วยเพิ่มประสบการณ์การฝึกโดยรวม โดยการสร้างลักษณะพลวัตของปฏิบัติการรบของคู่ต่อสู้ที่มีความเจ้าเล่ห์มากขึ้น ทั้งหมดนี้คือหนึ่งในการเตรียมความพร้อมประจำปีของกองทัพสหรัฐในการฝึกทางยุทธวิธีเสมือนจริงของการรบทางอากาศ และในครั้งล่าสุดนี้มีความพิเศษ ทั้งพื้นที่การฝึกที่กว้างขึ้น การรวมดาวเครื่องบินรบ และการมีส่วนร่วมของพื้นที่ปิดลับอย่าง Area 51 ที่เข้ามามีส่วนร่วมในการฝึกภัยคุกคามขั้นสูงยิ่งขึ้น ถือเป็นอีกหนึ่งรูปแบบการฝึกของเครื่องบินรบสัญชาติอเมริกัน เพื่อเตรียมความพร้อมกับการรับมือทุกภัยที่จะเข้ามาท้าทายคำว่ามหาอำนาจอันดับหนึ่งของโลก